Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการคอนโดเดอะไพรเวซี่ เรวดี คอนโดพร้อมอยู่ทุกย่างก้าวเหมือนได้อยู่บ้าน กับทำเลกลางใจเมืองที่ให้คุณได้มีชีวิตสมบูรณ์แบบ ทั้งความสุขส่วนตัวพร้อมตอบรับไลฟ์สไตล์ชีวิตอันทันสมัย คอนโดมิเนียมขนาดพื้นที่ 56.48 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการคอนโดเดอะไพรเวซี่ เรวดี โดยเริ่มต้นจากบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ ติวานนท์ ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนติวานนท์ประมาณ 1.3 กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยติวานนท์ 3 ขับตรงไปอีก 400 เมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยเรวดี 17 จากนั้นขับตรงไปอีก 450 เมตร โครงการจะอยู่ขวามือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.